สอนวาดนะครับ สาวน้อยสวมโค้ทดัฟเฟิลนะครับ แห่งชินดำดงนะครับ โค้ทดัฟเฟิลนะครับ คือชุดแบบนี้ใช่ไหมผมไม่รู้นะ ขออภัย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มีโค้ทสีเขา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 สีเอามาดูกันเริ่มจากตรงไหนนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ วาดเสื้อนะครับ <laughs> แล้วก็ลงสีนะครับ แล้วก็นี่แยกความแตกต่างของ layer นะครับมาต่อลากเส้นนะลากเส้น แล้วก็เพิ่ม layer นะครับ เพิ่ม layer แล้วก็วาดสามเหลี่ยมเล็กๆ ไว้ตรงปลายนะครับสองฝั่งนะครับ ต่อจากนั้นเพิ่ม layer นะครับ แล้วก็เพิ่ม layer วาดรองเท้าบูทสีเทาต่อด้วย หลังจากนั้นก็ลงสีตกแต่งรองเท้านะครับต่อไปที่เพิ่ม layer ครับ แล้วก็วาด <laughs> ผมแสกข้าง <laughs> ตลกดี แล้วก็ลงสีนะครับ จากนั้นก็เพิ่ม layer แล้วก็เสื้อโค้ทระหว่างเส้น clean แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงสีนะครับ จากนั้นเพิ่ม layer ไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ layer ผมต่อจากนั้นก็ layer หมวกนะครับ หมวกไหมพรม <laughs> แล้วก็สวมสาวน้อยสวมโค้ทดัฟเฟิลเรียบร้อยนะครับ สวยไหม น่ารัก <laughs> จบแล้วจบแล้วตลกดีนะครับ เล่มนี้ครับวาดสนุกได้ทุกที่แค่มี iPad นะครับ วาดไปทำไมเราสามารถวาดไปขายได้นะ แพลตฟอร์มที่เขารับนะครับ